สวัสดีจ้า พาเพื่อนๆปลูกมันแซงนะจ้า มันกินหัวจ้ะมันแซง เพื่อนๆเคยเห็นมั้จ้ะ ถ้าเป็นคนอีสานก็สิฮู้จักอยู่เนาะจ้าว่ามันแซงเป็นแบบใดจ้า สิเหนียวเป็นคือข้าวเหนียวนี่นะจ้า เฮาสิมาปลูกไว้ปกติเขาเจ้าสิปลูกอยู่แถวท่ามเนาะจ้า แต่ว่าเฮาก็สิมาทดลองปลูกเบิ่งเนาะจ้าปลูกแถวโคกค่ะ เห็นดินมันล้วนซุยดีจ้ะเพื่อนๆ ก็เลยสิมาปลูกกันนะจ้ะมื้อนี้ เองก็เลยสิพาเพื่อนๆมาปลูกมันแซงนะจ๊ะ แต่แถวนี้โอ๊ย แถวนี้ก็สิปลูกคู่หนึ่งเดี๋ยวพอดีนะใหญ่ ระยะปลูกก็ประมาณคืบหนึ่งบ่ หนึ่งคืบ ก็สิเห็นเครือปล่อยยาวๆเลยปล่อยยาวๆเลย ไอ้ตั้ง เทียมมันข้าวเครืออ้าว น้องเคยเอาดินกบเนาะ พาเพื่อนๆมาเบิ่งก่อนนะจ๊ะวิธีปลูกมันแซงจ้ะ เฮาก็สิยายไว้ก่อนอย่างละหัวละหัวแบบนี้จ้ะ เอา มาเก็บไว้โดนแล้วจ้ะตั้งแต่ มกรา ละกะ บ่มีหัวแหวบเลย นี่หัวใหญ่ๆ เดี๋ยวเฮาก็สิมาต่อยอดนะจ๊ะ ปลูกไว้ อีกรอบนึงจ้ะเพื่อนๆ ก็ให้นี่ก็สิเอาดินกบจ้ะเฮ็ดแบบง่ายๆนะจ๊ะเนี่ยเดี๋ยวพาเพื่อนๆเบิ่งแบบแบบนี้เลยนะจ๊ะ เฮ็ดเป็นแถวยาวๆจ้ะ ก็จะทดลองมาปลูก ทั้งโคกเบิ่งนะจ๊ะปกติก็สิอยู่ทั้งท่าม ทั้งท่ามเขาก็เป็นดินท่ามดินล้วนซุยจ้ะ อันนี้เฮาก็เลยสิมาทดลองปลูกเนาะจ้ะ ก็สิได้อยู่แถวหนึ่งจ้ะ ถ้าได้ผลผลิตดีก็ สิได้ปลูกต่อจ้ะเพราะว่าเขาก็เป็นราคาอยู่คือกันจ้ะกิโลหนึ่งก็แพงคือกันละจ้ะเพื่อนๆก็สิเฮ็ดเป็นแถวแบบนี้นะจ้ะ ยาวไปพุ่นละจ้ะ สิปลูกผักหลายอย่างค่ะเพื่อนๆก็เลยไถ ไว้ค่ะ เดี๋ยวก็สิเอาดินกบนะจ้ะฮะนี่จ้ะ จ้าฮะนี่เพื่อนๆ การปลูกมันแซงของอาอิ๋งก็เสร็จแล้วเด้อจ้าก็มารอลุ้นนำกันนะจ้าว่าสิได้กินหัวแท้บ่ถ้าได้กินหัวนี่ก็คือเอาไปเฮ็ดของหวานเด้อจ้า หรือว่านึ่งจิ้มน้ำตาลละลาก็ได้จ้าเพื่อนๆ แล้วก็คั้นกะทินะจ้าแซ่บจ้าเป็นเหนียวๆนุ่มๆจ้าคือข้าวเหนียวนี่ล่ะจ้าเพื่อนๆกะเขาสิเป็นเครือนะจ้าเครือ เป็นเครือเถาวัลย์ไปนะจ้าเขาจะเลื้อยไปกับดินนี่แหละจ้าเพื่อนๆ ค่ะ มาติดตามกันต่อไปนะจ้า อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อิงด้วยนะจ้าเป็นกำลังใจ ให้อิงสร้างคลิปต่อไปนะจ้า ขอลาเพื่อนๆไปก่อนจ้าคลิปนี้จ้า สวัสดีจ้า